ค่ะสำหรับสมาชิกของเราในวันนี้นะคะ
จะกันให้ดู
ก็จะมีน้องซันนะคะ มีน้องณดาค่ะ มีน้องอะตอม มีน้องเติร์ดแล้วก็มีน้องดรีมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ และวิชาคณิตศาสตร์ของครูเฟื่องในวันนี้นะคะก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนนะคะ รูปทรงเลขาคณิตนะคะ บนหน้าจอของเด็กๆขึ้นเป็นรูปภาพหรือยังคะ
นี่ไง ข้างล่าง UFO ต้นไม้อะไรสวยอะไรแบบนี้ครับ สวยอ่ะ
<laughs> ดอกไม้
มีนี่
บนหน้าจอของเด็กๆขึ้นเป็นรูปภาพแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ
มีเสา
รูปทรงเลขาคณิตนะคะ
มีหามีมือมีขา
ภาพคนเลี้ยงไม่ได้นะ
เดี๋ยวเราจะไปดูรูปทรงเลขาคณิตรูปที่1กันเลยนะคะ
UFO
ค่ะสำหรับรูปทรงเลขาคณิตรูปที่1นะคะ รูปทรงรูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะน้องนาดา
โอปง
รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะ เรียกว่ารูปวงกลมนั่นเองนะคะ รูปวงกลมจะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยนะคะ มาดูรูปทรงเลขาคณิตรูปต่อมาค่ะ รูปนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กรู้ไหมคะ คล้ายๆวงกลมเลย รูปอะไรคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะ จะเรียกว่ารูปวงรีนะคะ วงรีนะคะเขาจะมีรูปร่างลักษณะนะคะ คล้ายๆกับ รูปไข่ไก่นะคะ หรือว่าเป็นไข่เป็ดนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นวงรีแบบนี้เลยนะคะ เขาจะเป็นเรียวๆยาวๆแบบนี้นะคะ เขาไม่ใช่วงกลมนะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ อย่าสับสนนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปอะไรคะ เด็กๆรู้ไหมคะ
คืออะไร
กี่เหลี่ยมคะ
จีเบ ล เม
รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะ คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ
เบ ล
รูปสามเหลี่ยมเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาคือรูปสามเหลี่ยม
เบล เบล
เราจะมาดูตรงเหลี่ยมตรงนี้ของเขานะคะ
เบ ล เอเบล
เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับดูนะคะ
เบ ล
ว่าเขาใช่รูปสามเหลี่ยมจริงหรือเปล่านะคะ นับไปพร้อมๆกันกับพวกเลยนะคะ 1 2 3รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะ
ทางเรียน
ก็คือรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขามีเหลี่ยมนะคะ ทั้งหมดสามเหลี่ยมนะคะ เราก็เลยเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ค่ะต่อมาค่ะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้เด็กๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะรูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะอะตอมรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปดาวนะคะรูปดาวนะคะก็จัดอยู่ในหมวดหมู่รูปทรงเลขาคณิตเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาจะมีเหลี่ยมนะคะทั้งหมด1 2 3 4เขาจะมีเหลี่ยมทั้งหมดสี่เหลี่ยมนะคะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะแต่ว่ารูปสี่เหลี่ยมเขามีหลายชื่อมากเลยนะคะมีหลายชนิดมีหลายแบบมากเลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนี้นะคะเขามีชื่อของเขานะคะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเพราะว่าเขามีด้านนะคะทั้งสี่ด้านนะคะเท่ากันนะคะเราก็เลยเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูป1 2 3 4รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะแต่ว่าสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะเขาก็มีชื่อของเขาเหมือนกันค่ะสี่เหลี่ยมนี้นะคะจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อมาค่ะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะคือรูปกี่เหลี่ยมคะเดี๋ยวเราจะมานับเหลี่ยมของเขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 4รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะจะมีทั้งหมด1 2 3 4นะคะมีทั้งหมดสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะแต่ว่ารูปทรงเลขาคณิตเขาก็มีชื่อของเขานะคะรูปนี้นะคะจะเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ ต่อมานะคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปหัวใจนั่นเองนะคะ
หัวใจ
เก่งมากเลยค่ะรูปหัวใจนะคะเราก็จัดอยู่ในหมวดรูปทรงเลขาคณิตเหมือนกันนะคะ รูปนี้คือรูปหัวใจนะคะ ต่อมานะคะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปอะไรคะ เดี๋ยวเราจะมานับเหลี่ยมเขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะจะได้รู้นะคะว่า
อะไรอ่ะ
เขาคือรูปกี่เหลี่ยมนะคะ
เป็นตอน
เด็กๆนับไปพร้อมๆกันกับพวกเลยนะคะ1 2
สอง
3 4 5รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะเขามีทั้งหมด5เหลี่ยมนะคะเราก็เลยเรียกว่ารูปทรงเลขาคณิตรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปห้าเหลี่ยมนะคะ
มาเร็วพอมาเรียนเร็ว
ต่อมานะคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะนับเหลี่ยมเขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะเราจะได้รู้นะคะว่าเขาคือรูปทรงเลขาคณิตรูปกี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆช่วยครูเฟื่องนับหน่อยนะคะนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ1 2 3 4 5 6รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมด6เหลี่ยมนะคะเราก็เลยเรียกว่ารูปทรงเลขาคณิตรูปหกเหลี่ยมนะคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปหกเหลี่ยมนะคะ ต่อมานะคะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมคะ รูปนี้นะคะเขาจะอยู่บนท้องฟ้าค่ะ เขาจะออกมาในเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะเขาคือรูป
อะไร อะไรคะ
พระจันทร์เสี้ยวนะคะเพราะว่าอะไรทำไมเราถึงเรียกเขาว่าพระจันทร์เสี้ยวเด็กๆรู้ไหมคะ เพราะว่านะคะเขาเป็นพระจันทร์นะคะที่มีแค่ เสี้ยวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะเขาก็จะเป็นพระจันทร์สีเหลืองเป็นรูปวงกลมนะคะแต่ว่ารูปนี้นะคะเราจะเรียกว่ารูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะพระจันทร์เสี้ยวนะคะเราจะจัดอยู่ในหมวดหมู่รูปทรงเลขาคณิตเหมือนกันนะคะ ค่ะต่อมาค่ะรูปทรงเลขาคณิตรูปต่อมานะคะรูปนี้นะคะจะเป็นรูปกี่เหลี่ยมนะคะเรายังไม่รู้เลยค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับเหลี่ยมของเขาดูนะคะว่าเขามีทั้งหมดกี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆนับไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องเลยนะคะ
อ้าวไปไหนเนี่ย
1
นับลูก
2
สอง
3 4 5
หก
6 7
เจ็ด
เก่งมากเลยค่ะณดารูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะเรานับได้ทั้งหมด7เหลี่ยมนะคะ
ได้
เพราะฉะนั้นรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูป7เหลี่ยมนั่นเองนะคะ
ลูก
รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูป7เหลี่ยมนะคะ
เรียน
ค่ะต่อมาค่ะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะมีหลายเหลี่ยมมากเลยค่ะเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าเขาคือรูปกี่เหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมานับเหลี่ยมของเขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าเขาคือรูปทรงเลขาคณิตกี่เหลี่ยมนะคะ
ครับ เรียน สอง แปด
เด็กๆช่วยครูเฟื่องนับด้วยนะคะ
นับหนึ่งดิหนึ่งอยู่ไหน
1
อ้าว
2 3
พูดไปด้วยสิ
4 5
ดูด้วยค่ะดูด้วยค่ะ
7
แปดอยู่ไหนแปด
8รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะเขามีทั้งหมด8เหลี่ยมนะคะ
ไหน อ้าวอย่าทำอย่างนั้นดิ
เพราะฉะนั้นรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปแปดเหลี่ยมนั่นเองนะคะ
อ๋อรถใหญ่ดิ ของเนี่ย
เอ้านับไหนลองนับลองกดหน่อย
ค่ะต่อมาเลยค่ะต่อมานะคะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะ
กดทำไมล่ะกันต่อ
คือรูปกี่เหลี่ยมคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะ1
มือหมุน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 วิ่งไปทั่วเลย
2 3 4รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ
นับไปยัง นับไปยัง หนึ่งสองสามสี่
แต่ว่ารูปนี้เขาก็มีชื่อของเขาเหมือนกันค่ะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะเขามีชื่อว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ
คนใช้สี่เหลี่ยม
ขนมเปียกปูน
รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ค่ะต่อมานะคะรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้มีหลายเหลี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
นับไปยัง เอาคุณครูที่หนึ่งที่เลย
ว่าเขาคือรูปทรงเลขาคณิตรูปกี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆนับไปพร้อมๆกันกับครูเฟื่องเลยนะคะ
ยิ้มด้วย
1 2
สอง
มือจิ้ม
3
สี
4
่
5 6 7
ดู
8 9
เปลี่ยนค่ะ
เขามีทั้งหมด9 เหลี่ยมนะคะ
เก้าป่ะ
เพราะฉะนั้นรูปทรงเลขาคณิตรูปนี้เนี่ยค่ะก็คือรูปเก้าเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะว่าเขาคือกี่เหลี่ยมให้เด็กนับตรงเหลี่ยมของเขานะคะ เด็กๆจะได้รู้นะคะ ว่าเขาคือรูปกี่เหลี่ยมนะคะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปเก้าเหลี่ยมนะคะ
ดูนู่นดูนู้นนู่นดูนู่นดูหนังสือนี่
ค่ะต่อมาค่ะ รูปทรงเลขาคณิตรูปต่อมาค่ะ รูปนี้นะคะคือรูปกี่เหลี่ยมคะเดี๋ยวเราจะนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทำผมเหมือน
1
หนึ่ง
2
สอง
ดูไม่มีหนังสือ
สาม
3
สี่
4
ห้า
5
ไม่เอาไม่มีหนังสือไม่มี
6
เจ็ดแป
7 8
แม่บัง
9 10
ด
รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้คือรูปสิบเหลี่ยมนะคะ เด็กๆคนไหนที่นับตามรูปนะคะ เด็กๆคนนั้นก็จะรู้นะคะว่าคือรูปกี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ยอมนับตามรูปเด็กๆก็จะไม่รู้นะคะว่าเขาคือรูปกี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ รูปทรงเลขาคณิตรูปนี้นะคะก็คือรูปสิบเหลี่ยมนั่นเองนะคะ
ติดที่ดี
ต้องคนหัวเราะนะ
ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ หนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ เขาจะเป็นเล่มสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เด็กๆหยิบขึ้นมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เจอหรือยังคะ
ยังครู
ถ้ายังไม่เจอเดี๋ยวครูเฟื่องรอนะคะ
ดูดู
เจอแล้วค่ะบอกคุณครู
จะเยอะจัง
ถ้าเจอแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้รอเพื่อนเลยค่ะ
หนังสือครู
คนที่เจอแล้วนะคะ เปิดมาหน้านี้รอเพื่อนเลยนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าที่10นะคะ หน้าที่10นะคะ จะมีเลข10 นะคะ
หาเนี่ยเลข10อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านบนนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ
เนี่ยเลข10 อยู่ไหน
เลข10นะคะ
ค่ะ
จะมี1 นำ 0 นะคะ
หนึ่งกับเลขศูนย์ เลขศูนย์แปด
ตัวเลข 10แบบนี้เลยนะคะ1 นำ0แบบนี้เลย
อีกเลขหนึ่ง
หาเลข10
ถูกต้อง นี่ ดูตรงนี้หนึ่งกับ
เด็กๆค่อยๆเปิดทีละ1หน้านะคะ ฝึกเปิดเอง ฝึกเปิดด้วยตนเองนะคะ เด็กๆจะได้เปิดหนังสือเป็นนะคะ ค่อยๆเปิดทีละ1หน้านะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆเปิดทีละหลายๆหน้าเด็กๆก็จะ
แล้วหนึ่งหน้า
ทำอะไรอ่ะ
หาไม่เจอนะคะ
เขาไปไหนอ่ะ
ค่อยๆเปิดนะคะ
ร้อน
มันไม่ใช่เลยอ่ะ ไม่ชอบ
นี่
ไหน
อ่า อ่า
ได้นะ
เจอหรือยังคะ
อ้าวนี่เอาดินสอสีแดงมาเร็ว
คือแล้ว
ถ้าเจอแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ
ครูบอกว่าไง เอาเดี๋ยวดูนี่ขอดูนี่
ใช้ดินสอสีแดงเขียนเครื่องหมายกากบาท
รู้ดี
ทับสิ่งที่มีรสเปรี้ยว
อันนี้เห็นไหมเนี่ยของหนู
อืม
แล้วก็ใช้ดินสอสีม่วงเขียนเครื่องหมายกากบาททับ
ดินสอ ผลไม้ไหนรสเปรี้ยว
โอ
สิ่งที่มีรสเค็ม
้
แล้วก็ใช้ดินสอสีเขียวเขียนเครื่องหมายกากบาท
สีแดงรสเปรี้ยวรสเปรี้ยวมียังไงมั่งผักกาดดอง
ทับสิ่งที่มีรสหวาน เราจะใช้
เก่ง
บาทอีก
ดินสอสีนะคะทั้งหมดก็มีทั้งหมด3สีนะคะมีสีแดงสีม่วงแล้วก็สีเขียวนะ
อืม
ว่า
คะสีแดงนะคะ
ม่วง
ม่วงสีม่วง
เราจะใช้กากบาท
เปรี้ยว
สิ่งที่มีรสชาติ
สี
เขียว
สีม่วงรส
เปรี้ยวนะคะ
วาง
เค็ม
สีม่วง
วาง
ปลาเค็ม
เราจะใช้กากบาทสิ่งที่มี
เขียว
แยกหนึ่งบอกเลย
รสชาติเค็ม
เค็มเต็มสี
สีเขียวเราจะใช้กากบาทสิ่งที่มี
แบบนี้แบบนี้
ม่วง
รสชาติหวานนะคะ
ก่อน
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดู
เขาวาง
เดี๋ยว
รูปภาพรูปที่1กันเลยนะคะ
เราก่อน
รูปภาพรูปที่1รูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ
ลูก ลูก
ปี้มีลูกอะไร
เยี่ยมมา
รูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปลูกอม
นี่
โอ้
นั่นเองนะคะ
พ่อไม่อยาก
ลูกอมนะคะ
อ่ะ
อม
ถ้าเกิดว่าเป็นลูกอมรสสตรอเบอรี่เด็กๆคิดว่าเขาจะมีรสชาติเป็นยังไงคะ
ชาติยังไงลูกอมหวาน
ตอนนี้
เยี่ยว
ถ้าเป็นลูกอม
หวาน
เยี่ยม
รส
ทีนี้
สตรอเบอรี่นะคะเราจะมีรสชาติหวานนะคะแต่ว่า
หวานใช้สีเขียวขีดกากบาท
ถ้าเป็น
เขียว
ลูกอมรสชาติมะนาวเด็กๆคิดว่าเขาจะมีรสชาติเป็นยังไงคะ
ใช้สีเขียวนี่เห็น
ไม่
เปรี้ยว
แล้วมันเราเป็น
ถ้าเกิดว่าลูกอมมี
เอาอันนี้ก่อน
ลูกอมรสมะนาวนะคะเขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยว
อ่ะ
มาดูคุณครูก่อน
นั่นเองนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ลูกอมนะคะเราจะจัดอยู่ในหมวดลูกอมที่เขามีรสชาติหวานนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆชอบทานลูกอมไหมคะ
หวานหวานใช้สี เขียวอ่ะขีดตรงนี้แล้ว
ถ้าเด็กๆทานลูกอมเยอะๆไม่ดีนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้ฟันของเด็กๆเป็นยังไงคะ
หวานสีเขียวสีเขียว หวานสีเขียวมันสีเขียว สีเขียวด้วยนะ
อาจจะทำให้ฟันของเด็กๆผุได้นะคะเพราะว่าลูกอมเขาหวานนะคะเดี๋ยวเขาจะไปกัดฟัน
บอก กินเยอะๆทำไมเนี่ยเพิ่งขีด สีเขียว
ไปจ้ะ
ทำร้ายฟันของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเด็กๆทานลูกอมเด็กๆก็จะต้อง
รสหวานสีเขียวค่ะเนี่ยสีเขียว เอากากบาท
แปรงฟันทุกครั้งด้วยนะคะแต่ทางที่ดีเด็กๆอย่าทานเยอะนะคะเพราะว่าลูกอมเขาไม่มีประโยชน์นะคะ
วางวางเสร็จแล้ว
เขาอาจจะทำร้ายฟันเด็กๆได้นะคะ ค่ะสำหรับลูกอมนะคะเราจะจัดอยู่ในหมวด
อยู่ในกรอบ
รสชาติหวานนะคะ ถ้ารสชาติหวานเราจะต้องใช้ดินสอสีอะไรคะ
สีบู
สีเขียว
ถ้าเกิดว่าลูกอมที่มีรสชาติหวานนะคะเราจะใช้ดินสอสีเขียวนะคะเพราะฉะนั้นให้เด็กกากบาทลูกอม
เนี่ย
อ่ะกากบาทตรง
ได้เลยค่ะด้วยดินสอสีเขียวนะคะ
กากบาท
ครูอะไรครูชื่ออะไร
หมายกากบาทแบบนี้เลยนะคะ
กูก็ทำ
แบบนี้
<laughs>
บาท
เลยถ้าใครเขียนเครื่องหมายกากบาทไม่เป็นเด็กสามารถดูของ
เอาดูนี่
ไม่ต้องอะไร
ครูเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ
จะเอาน้ำแข็ง
เวลาที่เด็กๆจะกากบาทเด็กๆต้องจับดินสอให้ถูกวิธีด้วยนะคะ
ไม่ได้สีม่วงสีม่วงทำสีอะไร สีม่วงเอาไว้ทำ
น้ำแข็ง
เสร็จหรือยังคะ
เอาไว้ ทำเค็ม
เสร็จแล้ว
อ่านเสร็จแล้วครับ
ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู
นี่
ครับ
รูปต่อมา
ผล
ด้วย
กันเลยค่ะ
ผลไม้ผลไม้เปรี้ยวอ่ะ
รูปต่อมานะคะรูปผลไม้ชนิดนี้เขามีชื่อว่าอะไรเด็กๆรู้จักไหมคะ
อืมผลไม้เปรี้ยวเปรี้ยวสี แดง
ไม่อยู่
ผลไม้ชนิดนี้นะคะเขามีชื่อว่ามะเฟืองนะคะมะเฟืองนะคะเขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะเด็กๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะ
เปรี้ยวสีอะไร
เปรี้ยวสีแดง
คะ มะเฟืองเขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยว
กากบาทเลย
สีแดง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ดินสอสีอะไรคะในการกากบาทคะ
ทำสีแดง
สีแดง สีแดง
เราจะใช้ดินสอสีแดงนะคะให้เด็กๆกากบาททับ
อันนี้นี่กากบาทสีนี้เร็วๆ เอาเร็ว
รูปมะเฟืองได้เลยนะคะด้วยดินสอสีแดงนะคะ
อืม เออ
เครื่องหมายกากบาทของครูเฟื่องอาจจะเขียนไม่สวยนะคะเพราะว่าครูเฟื่อง
พอมันไม่สนใจเลย
ใช้เมาส์นะคะหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ในการกากบาทนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆใช้ดินสอเด็กๆจะต้องกากบาทให้สวยๆ
พูดแล้วรำคาญเล่นปากกาทำไมนี่
อร่อย
กว่าของครูเฟื่องเลยนะคะ
ดี ดีเบอร์
ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยค่ะ รูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ
ไอติม
เดี๋ยวครูนะ
เก่งมากเลยค่ะรูปภาพรูปนี้นะคะก็คือรูปไอติมนั่นเองนะคะ
ไอติมอะไรไอติมเป็นไง
เด็กๆเคยทานไอติมไหมคะ
หวาน
รสชาติอร่อย
ถ้าเด็กๆเคยทานไอติมเด็กๆก็จะต้องรู้นะคะว่าไอติมเขามีรสชาติที่เป็นยังไงคะ
หวาน หวานสีเขียว หวานสีเขียว
รสชาตินะคะ
หวานสีอะไร
ไอติมเขาจะมีรสชาติหวานนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ดินสอ
บอกค่ะ หวานสีเขียวอ่ะอยู่สีเขียว เร็ว
สีเขียวนะคะกากบาททับรูปภาพไอติมนะ
เร็วครับกระดาษ
อะไร
คะเพราะว่าไอติมเขามีรสชาติหวาน
กาย
ไอติม
นั่นเองนะคะ
รสหวานสีเขียวดินสอเขียวอยู่ไหนนี่สีเขียวนี่ไอติมนี่
ดินสอสีเขียวนะคะ
นี่ก็ดูเห็นไหมคุณครูกา
เป็นตัว X แบบนี้
เอาสีเขียวกาใหม่
แล้วมันเป็นรูป
ก็ไม่เสียวแล้วเหรอ
อืม
หมาสู
กากบาท
เสร็จหรือยังคะ
เห็นหรือยัง
หมา
ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยค่ะรูปภาพรูปต่อมารูปภาพนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้จักไหมคะ
อืม
รูปนี้นะคะก็คือรูปมะขามนะคะมะขามนะคะถ้าเวลาที่เขาดิบนะคะเขาจะมีสีเขียวแล้วเขาก็จะมีรสชาติที่
มัน อร่อย เขาหมัก ปูออกไปแก้
เปรี้ยวนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นมะขามสุกนะคะเขา
เขาหมัก ปู นะ
ฟังครูก่อน
จะมีรสชาติที่หวานนะคะแต่ว่า
แดง
เห็น
เดี๋ยวเรา
ไหม
โอ้
จะ
หวานสีอะไร
เดี๋ยวมันเสีย
มากากบาทมะขามตอนที่มี
หมา ปูปลา
ฟังครู
รสชาติเปรี้ยวนะคะตอนที่เขายังไม่สุกนะคะเพราะ
หวานสีอะไร
แบบ
ว่าก่อนที่เขาจะสุกนะคะเขาต้องเป็นมะขามดิบกันก่อนนะคะอยู่บนต้นนะคะ
ถามรสเปรี้ยวสีอะไร แดง เปรี้ยวสี
เพราะฉะนั้นมะขามนะคะเขามีรสชาติเปรี้ยวเราจะต้องใช้ดินสอสีอะไรคะในการกากบาท
แดง
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
เก่งมากเลยค่ะเราจะใช้ดินสอสีแดงนะคะกากบาททับภาพมะขามได้เลยค่ะเพราะว่าเขามีรสชาติเปรี้ยวนั่นเองนะคะ
นี่ครูเขาทำแล้วเห็นไหม
ยอมอยู่ใบใจบาเว
เสร็จหรือยังคะ
ดูต่อไปอะไร
ถึงแล้วค่ะ
นี่ดู
ค่ะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพรูปต่อมากันเลยนะคะรูปภาพรูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ
ครูชี้อะไรต่อไปอ่ะ
มาลอง
รูปอะไร
ลูกปลา
มัน
รูปปลานะคะแต่ว่าปลารูปนี้นะคะเขานำไปแปรรูปนะคะเป็นปลาเค็มนะคะ
เห็น
ปลาเค็มเด็กๆเคยทานปลาเค็มไหมคะ
อืมบอกดิ
โอ้ ย
ปลาเค็มเขามีรสชาติเป็นยังไงคะเด็กๆรู้ไหมคะ
เร็ว เร็วเร็วสิบอก
ปลาเค็มนะคะเขาจะมีรสชาติที่เค็มนะคะเพราะฉะนั้นปลาเค็มเขามีรสชาติที่เค็มเราจะต้องใช้ดินสอสีอะไรคะในการกากบาทคะ
ครู
จะมีสอสีอะไรครูถามได้ยินไหม
สีม่วง
สี ม่วง
ปลาเค็มนะคะเขามีรสชาติที่เค็ม
ครู
ม่วง
เราจะต้องใช้ดินสอสีม่วงนะคะในการกากบาทนะคะ
ปาก
เพราะฉะนั้นให้เด็กๆนะคะหยิบดินสอสีม่วงมากากบาททับรูปภาพปลาเค็มได้เลยค่ะ
อืม ผักกินบ้างน้องขั้นตอนกินผักก็
ไอ้มันเขียไอ้มันโอเคนะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค ก็ดูค่ะ
เสร็จหรือยังคะ
แล้ว
ค่ะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปภาพรูปสุดท้ายกันเลยนะคะรูปภาพรูป
น้องขั้นตอนกินก็
นี้เราจะ
สุดท้ายรูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ
อืมมันกิน
ของอร่อย
เป็นรูปภาพผักนะคะผักกาดนะคะโดยที่เขาจะอยู่ในถุงแล้วก็ปิดตรงนี้นะคะในรูปภาพนะคะจะเป็นรูปภาพผักกาดดองนะคะ
เหลืองนี่ อืม บอกเลยบอก บอก
ผักกาดดองนะคะเขาจะมีรสชาติที่เป็นยังไงเด็กๆรู้ไหมคะ
เอาฟังครู
ผักกาดดองนะคะเขาจะมีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ
ครูพูดรู้
แต่ว่าถ้าเป็นน้ำของเขานะคะเขาจะเป็นเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะเพราะว่า
เที่ยวสีแดง มันสีอะไรเที่ยว
ผักกาดดองนะคะ เขาจะใช้เกลือนะคะ หรือว่าน้ำปลานะคะ
อืม
แล้วก็น้ำตาลนะคะในการดองผักกาด
เราก่อนรอครูก่อน
ไม่ได้
นะคะแต่ว่า
หายข้อหาย
ตัวผักกาดนะคะ เขาจะมีรสชาติที่
ครูตบคุณครู
รอครูก่อน
เปรี้ยวนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะใช้เป็นดินสอ สีแดงนะคะ ในการ
สีแดง
กากบาทนะคะ เพราะว่าผักกาดดองเขามีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอสีแดงกากบาททับภาพ
ตรงนี้
แดงกลางสอง
ผักกาดดองได้เลยค่ะ
อืม
ขอบคุณครู
ยัง จับดินสอที่ตั้งใจที่
ค่ะเสร็จหรือยังคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เสร็จนะคะ เด็กๆสามารถ
อืม
ดูของต้องเป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาจาก
ดูของเพื่อนเป็นตัวอย่างนี่ไงตัวอย่างไง
ถ้าใครเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพการบ้านมาส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ
อ่ะ
ส่งมาอวดครูเฟื่องด้วยนะคะ
ของครู
เดี๋ยวครูเฟื่องจะดูนะคะว่าเด็กๆกากบาทถูกต้องหรือเปล่า
นี้นั่งทำไมอ่ะ แล้วใช่ทำไม อ่ะ
มีแต่คนเก่งๆเลย
แล้ว ใช่ทำไมอ่ะ
เช็ดเฉย
เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้
สวัสดีคุณครูเลย
ลากันไปแล้วนะคะ วันนี้สมาชิกห้อง
เวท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 
กันเยอะแยะมากเลย จะ
อืม
เวทเวทเวท
ให้เด็กๆดูนะคะว่า
สวัสดีค่ะ
มีใครบ้างนะคะ
นั่งเลยครู
สมาชิกของเราในวันนี้นะคะ ก็มีน้องดรีมนะคะ มีน้องอัลฟา มีน้องซอ มีน้องก้านตอง มีน้องณดา มีน้องอะตอม มีน้อง แล้วก็มีน้องซันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้หมดเวลาแล้วนะคะ แต่ว่า
ๆเออ
วันนี้นะคะเราจะมี คาบวิชาเรียนพิเศษนะคะ ก็คือเรียนภาษาอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ
นี่นั่งก่อน นั่งก่อน
เรียนสาย
เดี๋ยวเรามีเรียนภาษาจีนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาภาษาจีนนะคะ ในเวลา 9:50 น.นะคะ ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา ยิ้มหวานให้กันหนึ่งทีนะคะ เด็กๆยิ้มหวานให้ทุกคนหนึ่งทีได้ไหมคะ
ต้องหนีต้องหนีหวานครู
ทุกคนพร้อมหรือยังคะ เด็กๆจะชู2นิ้วก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำ I love you แบบนี้ทำได้หรือยังคะ I love you ทำนิ้วได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังทำไม่ได้นะคะ เด็กๆสามารถฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้ชูนิ้วได้ด้วยตนเองนะคะ ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือของเราไปด้วยนะคะ
พี่
พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเก็บภาพแล้วนะ
พอแล้ว
ต้องเรียก
1
ต้อง
2 3ยิ้ม
เธอเดินนะครูไม่เอิ้นเรียนหรอกเธอ
โอเค ได้แล้วหนึ่งภาพนะคะแต่ว่าครู
สวัสดีครู
สวัสดีค่ะ
ขออีกหนึ่งภาพได้ไหมคะ
โอ้โหอีกภาพอีกภาพเลย
น้องอยากถ่าย
ไม่เอา
ครูเฟื่องขออีกหนึ่งภาพนะคะ ยิ้มนะคะหนึ่งสองสามยิ้ม โอเค ได้แล้วนะคะหนึ่งภาพนะคะ
สวัสดีครู
สวัสดี
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
ไปไป
ใน
เอาครูไปก่อน
ภาพเหล่าซึมนะคะ วิชาภาษาจีนนะคะในเวลา 9 นาฬิกานะคะ50
ไปก่อนนะคะ ครู
นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันในคาบภาษาจีนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี
อะไรนะครูนะ
บ๊ายบายค่ะ